พาเที่ยวครับอันนี้เราอยู่วัดป่าวัดโพธิสมพรนะครับผมนะครับวัดโพธิสมพรนะครับผมข้างหน้านี่เป็นพระเจดีนะฮะขถานีมีรถพักรถติดที่เรามานี้แล้วเข้าไปลอยไปนะครับเป็นพระธาตุพระธรรมทอนะครับ พระพุทธศิลาแลนะครับพระวันพรนะครับเป็นพระสมัยลบุรีนะครับันสามร้อยปีที่แล้วนะครับผมไรยาอุดรธา,านีสีโหมสาครเขตจิตจิตเยโอกโสงน,นะครับเรียนทำหกผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีได้ดเชิญนะครับมา,มา,าผลิตไม้นารุโบสถวัดโพธิสมพรนะวันนี้คโพธิสมพรนะั้งแต่สองห้าหกสองสี่หกเก้า ร้อยกว่าปีแล้วนะเดี๋ยวเราครับก่อนนะครับผมนะโมตัสสะปะคกวาโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะปะคกวาโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะปะคกวาโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมังพุทธลูปังสีลามะยังสลักกะเกงอภิปูญยามะอิปมาสานุภาเวนะมานิหังโส มหาพโพธิ์คงมหาลาโพธอัมพาทางโหตุกับอะทาข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชาพระพุทธศิลานี้ด้วยความเคารพอย่างยิ่งวันเยภาพแห่งพระพุทธศิลานี้ขออนิสงส์อันยิ่งใหญ่ประกอบด้วยพภกสมบัติลาภสมบัติจงมีข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลและนานเธอนะครับเราจะไปดูกันต่อดีพระเจดีย์ <c oughs> วัดนี้นะครับจนใหญ่พระเจดีย์นี่ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพระป่านะครับสายพาระจันทร์มั่นนะครับผมวันนี้เป็นสายพ,พาระจันทร์มั่นคุรยาตะเทะนะครับผมเราจะขึ้นไปกลมท่าเจดีย์แต่ถ้ขึ้นก็ไปรู้นะ สวยนะครับวัดโกธิ่สมพรนะครับตอนนี้จังหวัด,ดอุดรนธานีนะครับข้างหลวงผมที่เราไปไหว้มานะครับพระศิลาสมัยลบบุรีนะครับผมจะมันรีนะจะไม่รอนนะครับ เราจะเทไปกั ordan, นน wow um um ี้ในตูกโบหางนะครับโอ้สวยมากเลยนะครับผมสวยมากรอดขาอยู่เป็นชั้นนะครับเดี๋ยวเราปขวางก่อนอยู่ข้างล่างให้ขึ้น นี่นะครับมีคำกล่าวในะคับของพระอุดมญาณโบลีนะครับจังสีกาว,ว่านะครับพุดเจ้าทรงสรรเสริญนะครับการปฏิบัติบูชาเป็นการบูชาอย่างยิ่งนะครับต้องปฏิบัตินะถึงเป็นบูชาอย่างยิ่งให้มีสติคอยระวังรละคลายจิตของเราไม่ให้โลก มาให้ความโลภความโกรธความหลงมาทำลายนะครับยาวเลยนะครับเราจะเข้าไปกรับะ ท่านหนึ่งอยู่นะไม่ไม่อยากใช้เสียงแต่กี้เราดูนะจะเห็นพรมสารีธาตออุพระธาตุของตามหาบัวท่านเป็นตาเป็นพระธาตนะุนี่เป็นลำบีะบออระเบียงมุกอยู่ออนี่พระละเบียงพัชระกิติยาภา องค์ทงดารเราที่นี่เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนบรรยากาศล่มล,ลื่นนะครับวัดพอที่สงพรนะครับเป็นวัดของทางสายพระป่าหน้าสายประจันท์มั่นนะครับ ปืนหนาดมากนะแต่ว่ามีจา,ทา,ารทำความสะาดอย่างดีนอนชาดีมากเราไปถึงบนนะฮะขึ้ไเรืยน,นี่สงบยบสงบเงียบเป็นวัดจางเมืองกรครับไปเงียบเงียบกัดู เงียบนะมัน,นก็กล่าวไว้นะพระหันนะการปฏิบัติเป็นเครื่องอยังพระสัตว์ทำมให้บริสุทธิ์ฝึกตนนี้แล้วจึงฝึกผู้อื่นเชื่อว,ว่าทำตามพวกทเจ้าสุดยากนะ พระป่านะหลังจากพระอาจาร์มั่นสอนสิกษาลัทธิพิชิตไปเรย่อยๆครับขอั้นสุดก็น่าจะเป็นนิพพานนะครับขมมองตั้งปลาเขาเพื่อที่จะให้ตัวเองกลับคืนสู่ความจริงสูงสุดนะครับก็คือน,นิพพาน <c oughs> อจารย์สาตอนแรกก็เป็นอาจารย์ของอาจารย์มั่นนะครับแต่ฝึกไปฝึกมานะครับอาจารย์มั่นจะขึ้นเป็นพระราหันนะครับอาจารย์เสาวก็ก็ตามเป็นพระราหันตอนหลังนะครับผมแต่เริ่มต้นนี่ถ้าเป็นลูกศิษย์นะอาจารย์มั่นเป็นลูกศิษย์อาจารย์สาวผมเคยอ่านประวัติอาจารย์มั่นตั้งแต่สมัยเด็กๆนะเล่มหนาปึกเลยตอนหลังหาสือเล่มนั้นไม่มีนะมันจะมีแต่เล่มเล็กๆเล่มนั้ก็จะเขียนไว้ละเอียดมากผมอ่านผมยังจำได้ตลอดนะ เป็นหนังสือที่โรงเรียนรัศมย์ธันทบุรีผอนนั้นผมนกอินนะชอบผมอ่านบทดนะผมัยก่อนหนังสือเกี่ยวกับศาสนากเกี่ยวกับรัฐการปกครองการเมืองเนี้ยเข่าม้าเคยเงี้ยเคยมีครั้งหนึ่งจําได้หนังสือเข่าม้าหล่นออกมาจากเก๊เพื่อนกาแฟวันนี้ช่วงครูมึงสอนสือผมจําได้ว่าตอนอาจารย์สอนวิชาคณิตศาสตร์แต่แกก็ไม่ได้ว่านะ ผมชอบศึกษาการเมืองศึกษาแนวคิดน่าแปลกๆนี่ครับคำของพอาจารย์มั่นนะลูกกายคือกูมูลระดดกจับิดาบาันดานเป็นต้นทุนสำหรับกายฝึกตนกายใจเป็นมวลถ่ายการปฏิบัติโ้ยากนะท่านสอนไม่เย่ง

ก็ลองไปดูนะครับร้อนดีเหมือนกันนะแต่ตอนนั้นไปสมัยเดียร้อนกว่าน,นี้เดินไกลกว่าน,นี้เยอะมัทนทได้ยังเดินไกลกว่า พัดพองที่สมควรบัจการสร้างพัรมกรรมพัท่าธรรมเจดีย์ การมีปูมันพระบทที่เป็นพระบรมครลากล็ธาตุนะครับถ้าเป็นวัตระการศกาว่าก็จะเป็นนี้ซึ่งผิดกับกระดูกคนธรรมดานะครับเรื่องนี้เขาบอกว่าเคยมีวิจัยมาอย่านึบอกก่กใช้พลังงานสูงมากเขาจะเผาไได้เผาให้กลายเป็นลนักษณะของแก้ว เลยไม่เคยมามาเที่ยวนะมาเที่ยวเลยจิตให้เป็นพุทธานุสตินะครับหลางตายไปก็ไม่โลภอาไรอยา่างไรถ้าคิดถึงแต่พระใจใจจะได้นิกนะกห้องหนึ่งเป็นเนะเแสดงควาประวัตินะครับของพระเจ้าหลานเธอเนระนับ ัจก,จกสมัยนั้นพระองค์ท่านยังดำรงพระยศเป็นพระเจ้าหลานเธอนะครับผมนี่ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพระองค์ท่านนะครับต mm. ั้งแต่ทรงมาสูญมาเลยนะ mm. ก mm. รารศึ mm. กษาเจ้าหญิงของไทยนะครับผม mm. เป็นสมเป,ป็จพรีที่คอรสาธ กางกฎหมาย ไปเรื่อยๆครับวันนี้ว่าจะไปวัดทุ่งเศรษฐีขอนแก่นไม่รู้จะจะไปได้เวล,ลาจะพอมันไม่ทราบนะแต่เราก็ทําไปเรื่อยๆเพราะว่าเรามาเที่ยวด้วยแล้วก็เจ้าอ,อุญแจวันถึมงคลส่งพระส่งอะไรนี่เป็นรูปหล่อนะครับของหลวงตามหาบัวนะครับอรหันนะครับหลวงตามหาบัวผมฟังเทศน์ท่านไหนกลางอยู่ท่านเป็นสิทธิ์อาจารย์มั่นนะครับผม ทำมจัจะดีจูมนะครับอาจารย์จูมนี่ก็เป็นฝึกประจันมั่นนะสายประจันมั่นนะ ที่ไม่ได้ขึ้นจากจัที่มันเนที่บงหุดหน่าจะมีประมุลสังทีสักห้าันสองเรขึ้นมาแล้วข้างใน การมั่นนะครับที่ไปฝึกจิตกันในป่า<ม>นี่<ม>กายไม่นานหนอนจากนอนทับกินดินศาสนาเราสอนให้เรื่องของการตายนะครับผมให้สังวนเรื่องการตาย<ม>เกิดตัวตายกันที่ลงตามาก ชีวิตมนุษย์สั้นเลยครับ เป็นทุกขกลักษณะนะครับอันน,อนนี้บางชนะมาก่อนดีจะบรรลุอันนี้ตัวตลาดสัมมาสัมพุทธิยานะครับผมมตปางออกปนวดน,นี่ครับผมเจ้าหญิงนะครับผมนี่พระองค์สรีกระทาบนะครับ สยสาเป็นสิ่งเตือนให้รละลึกนะครับถึงคำสอนขององค์พระศาสดานะครับผมเป็นที่บอกได้ผมทำมาได้สำหัเที่ยวนะกันสาม ปิมเอรรยลที่วิจารณ์ที่ได้หลวงาร,าราชการที่เจ้าพนรตานะมาัาในหาูที่เอาอเทรเรียกมาเราจะลงนะครับ,รบที่ตรงนี้มาทางขึ้นจำได้สลับเป็นทางลงเราต้องไปลงทาง นะครับท <chairs. S 1> ่านใดอยากปรารถนาพุทธภูมิก็คืออยากเป็นพุ้เจ้าอนาคตก็ต้องบำเพ็ญพุทธกตกาและก็ทำสิบประการตัวบารมีบริสุทธิ์สมบูรณ์นะครับก็มีเสียสละทรัพย์เสียสละวิวญาเสียสละชีวิตอาชาสายหประการเห็นโทษในความโลภเห็นโทษในความโกรธเห็นโทษในความหลงเห็นโทษในความทุคคล เห็นโทษในการของเรือนเห็นโทษในภพและคติั้งปูมท่านใดที่ปราถนาพุทธภูมิอม,งมงองออไม่ละเอียดลง่ะขึ้นไปี่มีทางลงอะไรเนี้นที่ เราก็ขึ้นทางเหนือแล้วก็ลงทางเหนือก็เตรียมไว้สำหรับวันที่คนนี้เธอมาผมว่า ติดตามกดกระดิ่งนะครับท่านจะไม่พลาดนะครับ,ท,นนรบทุกรายการพาเที่ยวดีๆจากบวยพรพาเที่ยวนะครับผมถ้านะท่านใดต้องการจะสนับสนุนงบประมาณในการไปเที่ยวนะครับก็ให้เลขบัญชีไปแล้วนะครับผมโอนได้ถอนได้นะครับ ผมสวยงามน,นะครับจากที่ปลายยะนะครับใหญ่ดูสวยงามแต่ว่างเงียบสงบนะครับ